สวัสดีค่ะขวัญนะคะวันนี้มาเจอกันอีกแล้วช่วงเย็นๆนะคะของวันจันทร์แบบนี้นั่นเองนะคะก็สืบเนื่องมาจากช่วงกลางวันนะคะก็มานั่งพูดคุยกันเรื่องของการวางแผนภาษีว่าเดี๋ยวนี้มันก็ซอกแซกยากขึ้นนะอยากให้ผู้ประกอบการทุกคนเนี่ยนะคะได้ลุกขึ้นมาทำบัญชีชุดเดียวให้มันถูกต้องใช่ไหมคะแล้วก็มีคนก็ข้อความมาถามว่าขวัญแล้วมันยังไงนู่นนี่นู่นนั่นอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มมาอีกเมื่อสักครู่นะคะขวัญก็เลยจะมาพูดกับหัวข้อว่าที่ปัจจุบันเนี่ยมันหลบภาษียากขึ้นนะทั้งบริษัท และบุคคลนะคะโดยเฉพาะบุคคลเนี่ยก็เจอมาตรการของภาครัฐไปหลายตัวเดี๋ยวก็จะทำให้เขาเรียกกันว่าช่องทางหรือความคล่องแคล่วในช่องทางเดิมนะคะจากอดีตเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดเขาเรียกกันว่า ลู่ทางที่น้อยลงก็แล้วกันนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยก็อยากจะมาพูดความจริงก่อนแล้วกันนะคะโดยที่การพูดเล่าเรียงวันนี้เนี่ยไม่ได้มีการเอาเคสใครมาพูดไม่ต้องตกใจนะคะแต่เป็นการอธิบายเพื่อยึดวัตถุประสงค์เดียวว่าในการทำการค้าเนี่ย มันมีความเสี่ยงมากมายอยู่แล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเข้าใจลูกค้าเรื่องของการเขาเรียกกันว่าได้เปรียบทางการแข่งขันมากกว่าคู่แข่งถูกไหมคะแล้วก็จะมากังวลด้านภาษีเนี่ยโหมันจะเป็นองค์ประกอบที่จะทำให้เราเจ้าของกิจการทำงานยากไปกันใหญ่ดังนั้นเนี่ยค่อยๆตัดทอนออกนะคะก็เลยอยากจะเชิญชวนในเรื่องของการลดความเสี่ยงภาษีนะคะดังนั้นเนี่ยวันนี้ก็เลยจะมาหยิบเรื่องนี้คุยกันนะดังนั้นท่านไหนที่เข้ามาแล้วนะคะฝากพิมพ์คำว่า คิดถึงนะจ๊ะมาสักหน่อยนึงนะคะวันนี้พอมีเวลานะคะและอยู่ในสถานที่ที่มีอินเทอร์เน็ตครบถ้วนเนี่ยนะคะ เราก็เลยไลฟ์สักหน่อยนะคะ ใกล้แล้วคุณผู้ชมนะคะโค้งสุดท้ายของสำนักงานบัญชีโดยส่วนใหญ่เนี่ยนะคะสัปดาห์นี้แหละค่ะนะคะเขาเรียกว่าสัปดาห์หมาหอน <laughs> ใกล้แล้วกวดใกล้แล้วนะคะใกล้จะเสร็จละ เดี๋ยวหลังปิดงบนี่เดี๋ยวจะมาไลฟ์เป็นโครงการเป็นแคมเปญนะคะให้ความรู้กันเหมือนเดิมท่านไหนที่เข้ามาแล้วฝากพิมพ์คำว่าคิดถึงนะจ๊ะสักนิดนึงคนยังไม่เห็นคอมเมนต์เลย คุณนัทสวัสดีค่ะคิดถึงนะจ๊ะ นะคะมีคนบอกว่าชอบดูมากๆเลยขอบคุณมากๆนะคะทั้งในแฟนเพจบัญชีง่ายแล้วก็ใน YouTube นั่นเองนะคะ โอเค มาดูนะคะหัวข้อที่วันนี้มาไล่เลียงให้ฟังเนี่ยนะคะก็ยอมรับค่ะว่าหัวข้อเนี่ยก็เป็นหัวข้อที่ค่อนข้างฟังแล้วก็ตกใจนะคะว่าเอ้ยมันจริงหรอกว่าแล้วทำไมกดมาบอกเล่าแบบนี้นะคะอย่างที่บอกไปว่าให้ยึดที่วัตถุประสงค์ที่กดอยากจะ เราเรียกกันว่าลำเลียงความเข้าใจนี้เนี่ยให้กับทุกๆท่านการหลบภาษียากขึ้น เป็นเรื่องจริงนะคะการหลบภาษียากขึ้นเป็นเรื่องจริงเหตุผลเพราะอะไรนะคะเอาเรื่องของบุคคลธรรมดาก่อนเลยก็แล้วกันนะคะในเรื่องของบุคคลธรรมดาการที่ เราเรียกกันว่า มีคนออกมาทำการค้ามากขึ้นใช่ไหมคะไม่ว่าคุณจะออกจากงานประจำมาทำธุรกิจส่วนตัวหรือแม้กระทั่งว่าคุณยังทำงานประจำอยู่แต่คุณก็มีความรู้สึกว่าอยากทำของตนเองหรือรู้สึกว่างานประจำเนี่ยมันไม่มั่นคงในระยะยาวนะคะมันมีรายได้ที่คงที่หลายคนก็ทำงานตีคู่กันระหว่างงานประจำแล้วก็ทำธุรกิจส่วนตัวไปด้วยจะลงทุนร่วมกับเพื่อนจะขายของออนไลน์ซึ่งเราก็มีเวลาในการ manage ต่างๆดังนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ <coughs> สิ่งที่กำลังจะบอกก็คือ งานประจำเนี่ยนะคะบริษัทเวลาจ่ายเงินเดือนเนี่ยก็อยู่ในฐานระบบอยู่แล้วโดยส่วนใหญ่ใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าไองานที่เราทำเพิ่มนะคะหรือว่าออกมาค้าขายแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ทุกๆท่านระวังนิดนึงก็คือว่าในปัจจุบันเนี่ยถ้าพูดตรงๆนะที่สรรพากรห้ามข้อความมาว่าขวัญนะก็คือถ้าพูดกันตรงๆเนี่ยก็คือในปัจจุบันเนี่ยมีการหลบเลี่ยงภาษียากขึ้นไม่ได้ง่ายเหมือนเมื่อก่อน ถามว่าเอาเมื่อก่อนง่ายเหรอก็ว่าเมื่อก่อนก็สะดวกสบายอ่ะถูกไหมคะเพราะอะไรคะเพราะเมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้มีเรื่องของมาตรการนะคะเรื่องของการตรวจเงินเข้าบัญชี แค่มาตรการเรื่องของการตรวจเงินเข้าบัญชีนี้เนี่ยนะคะมันก็เป็นอะไรที่เราเรียกว่าดักละผู้ประกอบการที่แบบโอ้โหเงินเข้าถาโถมถูกไหมคะดังนั้นเนี่ยเรื่องของมาตรการตรวจเงินเข้าบัญชีเนี่ยเป็นตัวดักบุคคลละ แต่คุณรู้อะไรไหมมาตรการตรวจเงินเข้าบัญชีนี้เนี่ยนะคะ ไม่ได้ตรวจแต่บุคคลนะใน ฉบับหนึ่งนะคะพี่ส้มหยิบเล่มนั้นให้พี่หน่อยได้ไหมเล่มก้าวเปลี่ยนเป็นนิติบุคคล มันจะมีอยู่ฉบับหนึ่งนะคะ ที่ประกาศของกรมสรรพากรบอกว่ามาตรการของการตรวจเงินเข้าบัญชีเนี่ยเขาเขียนว่าบุคคลและนิติบุคคลนะคะบุคคลและนิติบุคคล ส้ม หามาตรการประกาศของตัว ประกาศใช้ตัวนั้นให้แบบไหน โอเคดังนั้นเดี๋ยวก็จะเปิดดูนะคะที่เป็นประกาศของกรมสรรพากรเดี๋ยวเขาจะเขียนไว้ทั้งบุคคลและนิติบุคคลจริงๆแล้วอ่ะเหมือนกับว่านะคะการนำส่งข้อมูลน่ะมิใช่แต่ของบุคคลเท่านั้นแต่มันเป็นของบริษัทด้วยแต่ถามว่าทำไมแล้วข่าวมันถึงทำให้บุคคลมันดูน่ากลัวเพราะบริษัทเวลามีเงินเข้า statement เนี่ยนะคะ นักบัญชีเนี่ยจะต้องมีการกระทบยอดหรือว่า reconcile กระทบยอดระหว่างรายได้กับเงินเข้า อ๋อไม่ได้ใส่อย่างนี้ใช่ปะไม่เป็นไร กระทบยอดกันอยู่แล้วนะคะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่กำลังจะบอกเนี่ยก็คือว่าข้อมูลถูกส่งให้กับทางกรมสรรพากรก็คือเป็นข้อมูลของธนาคาร ทันนะคะแต่ว่าอะไรคะก็เมื่อก่อนมันไม่มีแล้วปีนี้เนี่ยเพิ่ง จะ มานำส่งเต็มปีก็คือปี63นะคะเดี๋ยวจะมาพูดถึงเรื่องของปี63ให้ฟังสักนิดหนึ่งนะคะ โอเคอ่ะมาดูต่อ ดังนั้นเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าพอมาตรการในการนำส่งข้อมูลมาเป็นทั้งบุคคลแล้วก็เป็นทั้งบริษัทถูกไหมคะแล้วก็ปี63เป็นปีแรกที่ส่งเต็มปีเต็มปีคือตั้งแต่มกราถึงธันวาหลายคนก็ยังข้อความมาถามขวัญอยู่ว่ากว่าหนูเนี่ยเกินแน่นอนค่ะปีที่แล้ว63เนี่ยเกินแน่นอนก็ข้อมูลถ้าของหนูถูกส่งป่านนี้ยังไม่เรียกก็คือรอดใช่ไหมคะก็อธิบายไปหลายครั้งว่า เราไม่สามารถพูดได้ว่ารอดหรือไม่เพราะอะไรคะเพราะกรมสรรพากรยังไม่ได้นับหนึ่งการเดินหน้าเรียกเลยเขาต้องรอก่อนว่าเรายื่นภาษีบุคคลภายในเดือนมิถุนายนนี้หรือเปล่า การนำรายได้การนำข้อมูลที่ทางธนาคารส่งมาถูกไหมคะพวกที่เกิน 3,000 ครั้ง 400 ครั้งเนี่ยตอนนี้สรรพากรยังไม่ได้เรียกเลยยังไม่เข้าสู่กระบวนการแบบดึงข้อมูลมาชนกันเลยเพราะต้องรอเช็คกับข้อมูลภายในที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาถ้าปีที่แล้วมีบุคคลหนึ่งเงินเข้าประมาณแบบแสนครั้งเงินทั้งหมดประมาณ10 ล้านแต่ยื่นภาษีนึกออกไหมคะยื่นภาษีประมาณ9 ล้าน 5เฮ้ยสัมพันธ์กันแต่เราเนี่ย ก็ต้องรอยันวันสุดท้ายสรรพากรต้องรอยันวันสุดท้ายก็คือ30มิถุนา64อีกไม่กี่วันเนี่ยการยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยนึกออกนะคะดังนั้นสิ่งที่กดพูดแล้วก็เล่าเรียงให้ฟังเนี่ยนะคะมันเป็นเรื่องที่กำลังจะบอกว่าเพราะเมื่อก่อน ตั้งแต่แบบ5ปีก่อน3ปีก่อน2ปีก่อนเนี่ยเรื่องของการหลบ จะโอนตังกันจะจ่ายเงินสด จ่ายสดหลบได้หลายคนก็รู้ดีอยู่ตอนนี้เนี่ยไม่มีใครอยากจ่ายเงินสดทำไมคะโอนมันสะดวกกว่าไม่มีค่าธรรมเนียมถูกไหมคะดังนั้นเนี่ยเมื่อเรารู้แล้วว่าค่าธรรมเนียมไม่มีเราโอนสะดวกไม่ต้องพกเงินสดเดี๋ยวนี้เนี่ยกระเป๋าตังค์ไม่ต้องใบใหญ่เป็นกระเป๋าตังค์ใบเล็กๆเราก็เดินทางไปไหนมาไหนได้ สิ่งที่คุณต้องรู้ก็คือว่าอันนี้คือเรื่องจริง หากคุณที่เป็นเจ้าของกิจการรับส่วนเขาเรียกว่ารับธุรกิจต่อยอด ตกทอดมาจากรุ่นพ่อรุ่นแม่แล้ววันนี้ตัวคุณเองเนี่ยหลายหลายท่านนะคะที่ข้อความถามกันมาบอกว่าป๊ากับม้าไม่เข้าใจว่าทำไมเราต้องเริ่มทำบัญชีชุดเดียวทำไมเราต้องยื่นรายได้มากขึ้นเมื่อก่อนเนี่ยยังยื่นกันแค่นั้นแล้วยังอยู่ได้เลยประเด็นก็คือก็ในปัจจุบันมันมีมาตรการที่กวัดเล่าเรียงให้ฟังเมื่อสักครู่มากขึ้นสิ่งหนึ่งที่พูดเสมอก็คืออะไรคะ คืออะไรคะ เราไม่สามารถนะคะนำการกระทำในอดีตมาเป็นบรรทัดฐานของการกระทำของเราในอนาคตได้เราไม่สามารถที่จะบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ย ก็ยังหลบกันได้อยู่เลยเดี๋ยวนี้ทำไมต้องจ่ายภาษีมากขึ้นประเด็นหลายอย่างมากๆนะคะมาตรการในการเข้มงวดของภาครัฐมากขึ้น National e-payment เนี่ยเข้ามามีบทบาทมากขึ้นกระทรวงการคลังลงทุนไปค่อนข้างเยอะกับการนำนะคะในเรื่องของ National e-payment ลงสู่ระบบของไทยแล้วคุณสังเกตอะไรไหมในปัจจุบันเนี่ย แอปกระเป๋าตังค์เนี่ยนะที่เราได้เงินจากรัฐก็ดีนะคะยิ่งใช้ยิ่งได้คือแบบพอเราเติมเงินเข้าไปเขาก็ทบมาให้อีก 7,000 นั่นหมายความว่าอะไรคะ รัฐเองก็อยากจะทำเราเรียกกันว่า cashless society ให้ทุกอย่างจ่ายกันด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์กระเป๋าตังค์ต่างๆถูกไหมคะพอเราจ่ายกันด้วยอิเล็กทรอนิกส์เงินสดไม่ต้องผ่านมือใช่ไหมคะเงินสดไม่ต้องผ่านมือมันเห็นล่องรอยของเงินวิ่งเข้าวิ่งออกณจุดนี้เนี่ยกำลังจะบอกว่า ร้านค้าที่รับเงินโครงการนะคะเงินมาจากกระทรวงการคลังโอเคแหละมันอยู่ในธนาคารกรุงไทยธนาคารกรุงไทยก็เป็นธนาคารรัฐ เมื่อรู้ว่าธนาคารกรุงไทยเป็นธนาคารรัฐนะคะหน่วยงานที่ปล่อยมาเนี่ยคือกระทรวงการคลังกระทรวงการคลังเนี่ยเป็นหน่วยงานแม่ของกรมสรรพากรกรมสรรพากรเป็นหน่วยงานลูกอยู่ภายใต้กระทรวงการคลังประเด็นเลยก็คือว่าครูอัดเองนะคะก็ยังไม่เห็นการประกาศ ของกรมสรรพากรว่าร้านค้าที่รับโครงการ เงินที่เข้าไม่ว่าจากคนละครึ่งเราชนะหรือใดๆถ้าเกิน1.8 ล้าน ไม่เป็นไร ไม่ต้องจดแวตครูอาจยังไม่เห็นประกาศนี้นั่นหมายความว่าอะไรไม่มีการพูดคุยเรื่องนี้เลยว่าโอ้ร้านค้าที่เปิดมาเนี่ยนะ ที่รับโครงการเนี่ยถ้าเกิน1.8 ล้านไม่เป็นไรไม่ต้องจดแวตปีนี้เราช่วยยังไม่เห็น แปลว่าอะไรคะเมื่อไม่มี เรื่องกลิ่นอายของการเขาเรียกว่านิรโทษหรือการยกเว้นอะไรเนี่ยแปลว่าทั้งหมดทั้งปวงมันอยู่ในบริบทหมดเลย ร้านค้าที่รับโครงการมีรายได้เกิน1.8 ล้านแล้วคุณได้เงินจากรัฐคุณได้เงินจากกระทรวงการคลังผ่านธนาคารกรุงไทย เอ๊ะมันเห็นล่องรอยการเงินและมันจะยังหลบได้หรือเปล่าคำตอบก็คือโอ้โหมัน คราวนี้รัฐบาลเห็นคาตาเลยว่าร้านไหนได้เงินเท่าไหร่เกิน1.8 ล้านจดแวตหรือยังนะคะแต่นี่ที่บอกไปว่าในปัจจุบันมันหลบยากและอย่างที่อธิบายไปว่าเราจะบอกว่า 2-3 ปีก่อนเราก็ยังจ่ายแค่นี้เรายังอยู่ได้ปลอดภัยดังนั้นเนี่ยอย่างที่เรียนให้กับทุกท่านทราบนะคะว่าวันนี้เรามาพูดความจริง เพื่ออะไรขวัญได้อะไรขวัญได้คุณเสียภาษีมากขึ้นเนี่ยขวัญได้เปอร์เซ็นต์จากสรรพากรหรือเปล่าเปล่าเลยขวัญก็เป็นคนหนึ่งที่เสียภาษีปีนึงเป็นล้านเหมือนกัน กลับเข้ามาตรงนี้ค่ะเพราะว่าคำถามใน inbox แฟนเพจบัญชีอย่างง่ายยิ่งวันยิ่งซ้ำเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติแล้วเราทำมา5 ปี แต่ยิ่งวันเนี่ยสถานการณ์ยิ่งตึงเครียดขึ้นตรงที่ว่าพี่เนี่ยมีรายได้จากปี63รับโครงการด้วยขายออนไลน์ด้วยเกิน 3,000 ครั้งแน่นอนครูอัด1 2เนี่ยเกิน1.8 ล้านแน่นอนครูอัดพุ่งทะลุไปเป็น 7-8 ล้านบางคนหลัก10 กว่าล้านด้วยซ้ำ สิ้นเดือนนี้จะต้องยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาพี่จะยื่นเท่าไหร่ดี ยื่นน่ะยื่นอยู่แล้วจะยื่นเท่าไหร่ยื่นเทียบความจริงก็ต้องจดแวตย้อนหลัง แล้วทำยังไงดีแล้วที่ขายได้ 7-8 ล้านหรือ10 ล้านที่ผ่านมาเนี่ยกำไรมันบางมาก แล้วมันแบบกำไรบางพอกินใช้อ่ะแต่เราไม่ได้มีกำไรมากมายที่จะเก็บแล้วต้องไปเสียภาษีอะไรให้มันเยอะแยะที่หลังหลายสิ่งค่ะมันพลุงพลังกันไปหมดเลยบางคนเนี่ย เขาเรียกกันว่าข้างหน้าเป็นปัญหาละ วิธีการของเขาคือการแก้ไข แต่บางคนเนี่ยที่ฟังคลิปนี้อยู่หรือคุณแชร์ไปให้เพื่อนฟังเนี่ย ยังอยู่ในเส้นทางที่ยัง ป้องกันได้คนที่ยังป้องกันได้ต้องรีบจัดการนึกออกไหมคะว่าเอ๊ะถ้าคุณยังค้าขายถ้าคุณรู้แล้วว่าเส้นทางการเงินเนี่ยมันถูกตรวจสอบได้ไม่ได้คล่องแคล่วเหมือนอดีตคุณจะอยู่กับมันยังไง คุณยังคงขายสินค้าตัวเดิมหรือไม่ คุณต้องตั้งคำถามก่อนวันนี้ขายตัวนี้เก็บกินกำไรอ่ะมีเงินมาผ่อนบ้านผ่อนรถดูแลลูกดูแลพ่อแม่มันคือสิ่งเฉพาะหน้าถูกไหมคะกลับกันเนี่ย คุณจะทำมันระยะยาวไหมถ้าคุณจะทำระยะยาวใช่ไหมคะคุณก็ต้องซื้อจากแหล่งที่มีบินแวต คุณก็ต้องเข้าระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม คุณก็ต้องเปลี่ยนรูปแบบว่าคุณจะจดบริษัทดีหรือเปล่าโอ้หลายอย่างมากนะคะแล้วถ้าจดบริษัท หาแหล่งมีบินแวตซื้อมาจากจีนจะต้องนำเข้าถูกต้องโอ้ เจอต้นทุนอีกบานเลยแล้วมันยังคงเป็นสินค้าที่ทำราคาได้เหมือนเดิมในท้องตลาดหรือเปล่าผู้ประกอบการหลายท่านพอเริ่มเข้าสู่ตลาดค้าขายออนไลน์ช่วงแรกขายสินค้า A พอเก็บกำไรได้กินใช้ในครอบครัว พอต้องเริ่มเข้าสู่การทำทุกอย่างให้เป็นระบบ ก็ต้องพยายามเปลี่ยนเอาสินค้า B เข้ามาขายเอาสินค้า C เข้ามาขายเอาจากแหล่งที่นำเข้าถูกต้องซื้อจากแหล่งมีบินแวตขายมีภาษีขายซื้อมีภาษีซื้อนึกออกไหมคะแล้วยังคงสามารถที่จะขายในราคาที่ เขาเรียกว่าลูกค้าก็ไม่สะเทือนจิตใจมากแล้วเราก็ยังมีกำไรโอ้หลายสิ่งมากนะคะดังนั้นเนี่ย เมื่อกี้อธิบายไปเรื่องของ ภาพ เขาเรียกว่าภาพลักษณะการทำธุรกิจของบุคคลธรรมดา บอกกันเลยนะคะว่า ถ้าคุณเป็นรุ่นสองถ้าคุณมีคุณพ่อคุณแม่ที่ยังไม่เข้าใจในเรื่องของการตรวจสอบย้อนหลังในเรื่องของการตรวจจับเงินเข้าบัญชีและตอนนี้ที่เขายังไม่เรียกเพราะเขารอถึงสิ้นเดือนมิถุนาแล้วพวกเรานักบัญชีเองเนี่ยเตรียมรับมือเลยว่าผู้ประกอบการหลังมิถุนาเนี่ยนะคะอาจจะมีมาคือเรื่องของอะไรคะบุคคลจดแวต กับพี่ถึงการต้องเตรียมตั้งทีมเป็นบุคคลจดแวต ต้องดูเลยแหละเพราะว่าหลายคนนี่ทะลุไปแล้วจำเป็นต้องเป็นบุคคลจดแวตไปเฉพาะนึงแล้วรีบเปลี่ยนไปเป็นบริษัทถูกไหมคะดังนั้นก็ต้องรอดูสถานการณ์หลังมิถุนายนนะคะด้วยตัวกรมสรรพากรเองเนี่ยก็เก็บภาษีต่ำกว่าเกณฑ์ไปเยอะนะคะใครอยากทราบว่าแต่ละปีเขาจะเก็บเท่าไหร่คุณโหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าภาษีไปไหนนะคะในนั้นก็จะมีบอกเลยว่างบประมาณ ในการเก็บภาษีนะคะมาจากกรมไหนบ้างศุลกากรสรรพากรสรรพสานมิตรนะคะแต่ละปีตั้งงบประมาณไว้เท่าไหร่และตอนนี้เก็บไปได้แล้วเท่าไหร่ นะคะแอปพลิเคชันภาษีไปไหนเนี่ย work มากนะคะดังนั้นเนี่ยเราผ่านไปในกลุ่มของบริบทการทำการค้าในรูปแบบของบุคคลธรรมดา นะคะแล้วเดี๋ยวอีกนิดนึงจะพูดถึงเรื่องของบริษัทสักหน่อยอันนี้ก็หลบยากกันเยอะมากมากๆจริงๆนะคะแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ย ก่อนจะเข้าไปถึงบริษัทเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราก็ต้องคิดว่าถ้าวันนี้เราเป็นผู้ประกอบการเนี่ยนะคะแล้วเราทำทุกอย่างถูกต้อง ยื่นภาษีครบ จ้างนักบัญชีจ้างสำนักงานบัญชีซื้อโปรแกรมบัญชีทำทุกอย่างครบหมดเลยครบแบบเนี้ยบเลยนะมีต้นทุนเพิ่มขึ้นมาก ต้นทุนทั้งภายใน ซื้อโปรแกรมจ้างนักบัญชีจ้างสำนักงานบัญชีค่าเอกสารในการปริ้นจัดแฟ้มอะไรแบบเนี้ยวุ่นวายมากมายแบบเนี้ย คุณจ่ายภาษีหนักด้วยคุณมีรายจ่ายเพิ่มแต่กลับกันร้านข้างๆ ขนาดไซส์เท่ากันแต่หลบภาษีอยู่ รายได้ก็ไม่ยื่นภาษีขาย อ่ะ นะคะแล้วก็ ปิดงบก็รายได้ก็น้อยคำถามคือตัวคุณเองที่มีภาระเยอะแต่ว่าทำบัญชีถูกต้องหันไปมองคู่แข่งเฮ้ยทำไมเขาทำไม่ถูกต้องกรมสรรพากรก็มีเปิดในเรื่องของการอะไรคะ เขาเรียกว่าอะไรนะพี่ส้ม แจ้งเบาะแส โอ้ยตอนนี้ก็แจ้งกันเยอะแยะจนตรวจจะไม่ทัน นึกออกไหมคะก็หลายสิ่งนะคะดังนั้นเนี่ย พอมันเริ่มเขาเรียกว่า ไม่มีความเท่าเทียมแล้วคนที่จ่ายหนักคนที่มีภาระเดินเข้าสู่ร่องที่มันถูกต้องแล้วหันไปเห็นคู่แข่งที่แบบเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะเราก็ไม่อยากถอยหลังไปอยู่ในจุดที่ผิดแต่ถ้าเราอยู่แบบนี้เนี่ยคู่แข่งหลบภาษีขายต่ำได้ภาระน้อยนี่ขายต่ำกว่าราคาทั่วไปได้โอ้โหทำไมคะแจ้งจนสรรพากรเนี่ยถ้าคุณมีเพื่อนสรรพากรอยู่หน่วยนี้เนี่ยคุณจะรู้ว่าโอ้โหแจ้งไก่แจ้งไข่แจ้งเต็มไปหมดเลย ถูกไหมคะดังนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญเรื่องนี้ก็คือมันเกิดความเหลื่อมล้ำ ของผู้ที่นะคะเขาเรียกกันว่า ใช้คำว่าอะไรความไม่เท่าเทียมดีกว่านะคะของการยื่นภาษีสมมุติว่าอย่างที่บอกไปว่าเราทำเต็มที่เลยภาระบานเลยฝั่งนู้นก็โอ้โหหลบเก่งเลยมันก็เกิดการแจ้งกันไปนะคะโอ้ตอนนี้แจ้งไปคุณคิวอาจจะถึงแบบอีก3 ปีนะคะได้ข่าวมานะคะก็ประมาณนั้นอะนะคะดังนั้นเนี่ยอย่างที่บอกไปว่า เงินเข้าบัญชีก็ดูนะคะมันก็หลบยากขึ้นอันนี้ต้องตามตรง เมื่อกี้พูดฝั่งบุคคลแล้วก็พูดฝั่งความไม่เท่าเทียมไปแล้วนะมันเหตุเห็นไปอย่างนี้นะต่อมาเนี่ยนะคะก็จะพูดฝั่งเรื่องของบริษัทบ้าง ในฐานะของคนทำบัญชีคนหนึ่งเนี่ยนะคะ ก็บอกกันตรงๆอีกว่าโอ้โหนี่ก็ อันนี้ก็ไม่เหมือนปีก่อนๆเพราะอะไรเพราะว่าการตรวจสอบเข้มงวดขึ้น กรมสรรพากรเองนึกออกไหมคะ ก็เริ่มทำไมคะตั้งแต่ปี 62 ประกาศแล้วว่า10จุดเสี่ยงของงบการเงินมีอะไร ถูกต่อนะ มีอะไรเอาผู้ประกอบการนักบัญชีเนี่ยสรรพากรจะดู10จุดนะสรรพากรนะคะจัดสัมมนาแจกเอกสารว่าในงบบริษัทถ้ามีแบบนี้มันเป็นจุดเสี่ยง เขาก็พยายามจะพูดอ้อมๆว่าอย่ามี เช่นค้าขายเป็นเงินสดอย่างเดียวเลยไม่ผ่านบัญชีธนาคารมันเป็นไปได้ยังไงบริษัทที่มีรายได้ แล้วไม่เปิดบัญชีรันทั้งหมดเป็นเงินสดโอ้โหเห็นแล้วอยากมาหา ถูกไหมคะมีอีกนะคะบอกว่าบริษัทมีกำไรแต่ไม่อยากปันผลไม่อยากเสียภาษีสองเด้งแล้วกรรมการก็ดึงเงินออกไปใช้บันทึกเป็นลูกหนี้กรรมการ กำไรสะสมก็จะบวม2ตัวนี้บวมคู่กันหลัก 30-40 ล้านเนี่ยดูก็รู้ว่าบริษัทมีเงินนะมีกำไรแต่เจ้าของดึงไปใช้แบบปลอดภาษีไม่ยอมจ่ายอะไรสักบาท แบบนี้สรรพากรเนี่ยหลีตามองมาสักพักหนึ่ง ใน10จุดเสี่ยงที่ประกาศตั้งแต่ปี62เนี่ยเรื่องนี้เป็นประเด็นมากๆว่าเดี๋ยวฉันจะรอดูงบการเงิน62 63ถ้าลูกหนี้กรรมการบวมขึ้นกำไรสะสมบวมต่อเนื่องอาจจะเรียกมาคุยว่าทำไมไม่ปันผล แล้วถ้าดื้อมากๆอาจจะมีการตีอยู่2อย่างคือ ถ้าไม่ปันผลสรรพากรบังคับไม่ได้แต่ลูกหนี้กรรมการถ้าไม่มีเหตุและผลตีกลับไปเป็นรายได้กรรมการย้อนหลังคนที่มีลูกหนี้กรรมการหลัก 40-50 ล้านเนี่ยโอ้ถ้าตีเป็นรายได้ย้อนหลังไม่ธรรมดานะคุณผู้ชม เสียภาษีย้อนหลังเป็นล้าน นึกออกไหมคะก็คือหลักการของที่พวกเรานักบัญชีคุยกันว่าไม่จ่ายวันนู้นก็จ่ายวันนี้ตอนดึงเงินน่ะวันนั้นมันด่วนจำเป็นต้องดึงจริงเดี๋ยวค่อยไปจ่ายที่หลังแล้วกัน ดังนั้นน่ะเรื่องของผู้ที่เป็นบริษัทกับห้างหุ้นส่วนนะคะขอร้องอย่างหนึ่งคือปีนี้เนี่ยมันจะเป็นการปิดงบที่หนืดพอสมควรหนืดคือผู้สอบบัญชีที่ตรวจก็เครียดเขาต้องตรวจดีขึ้นเดี๋ยวสรรพากรเรียกว่าทำไมปล่อยลูกหนี้บวมปล่อยนั่นบวมปล่อยหนี้บวมนึกออกไหมคะนักบัญชีเองเป็นคนตรงกลางที่แบบโอ้งบลูกค้าผู้สอบก็จะตรวจหนักขึ้นลูกค้าก็โอ้เหมือนเดิมเลยไม่ค่อยปรับเลยนึกออกไหมคะอันนี้ยิ่งทำยากไปกันใหญ่ถ้าหากรู้สึกว่าปิด งบปี63หนืดยังไงแล้วนะสิ่งที่กวัดกังวลและเดาว่ากวัดกับพี่อีทเนี่ยน่าจะต้องเปลี่ยนนโยบายใหม่คือ ปีนี้ปี64ถ้าลูกค้าคนไหนไม่อยู่ในร่องลอยๆนะคะเกเรนะคะแล้วมีความเสี่ยงสูงเนี่ยเราจำเป็นต้องเรียกคุยท้ายที่สุดเนี่ยเราอาจจะขอการหยุดการให้บริการ สิ่งสำคัญก็คือว่าเพราะปี64ก็จะยิ่งเคี่ยวตรวจหนักกว่านี้อีก วิชาชีพพวกเราเนี่ยถ้าถูกหยุดเนี่ยมันจะแบบเดือดร้อนในเรื่องของอาชีพไปเลยนะคะดังนั้นเนี่ยอย่างที่มาบอกให้กับทุกๆท่านทราบว่า โซนแรกที่อธิบายไปมันเป็นเรื่องของบุคคลธรรมดา ตรงกลางเรื่องของความไม่เท่าเทียมของเรื่องการจ่ายภาษีคนที่จ่ายเต็มกับคนที่ไม่จ่ายเลย และส่วนสุดท้ายเนี่ยนะคะก็จะเป็นเรื่องของบริษัท นะดังนั้นเนี่ยในเรื่องของบริษัทเนี่ยกับห้างหุ้นส่วนที่ปิดงบไปแล้วนะคะปีนี้เนี่ย ช้ำกันไปหลายๆบริษัทเลยนะคะค่อนข้างช้ำคือแบบโอ้โหผู้สอบก็ จี้เยอะตรวจเยอะนะคะเรานักบัญชีก็ต้องละเอียดมากขึ้นนะคะจะมีค่าใช้จ่ายทิปขึ้นมาแบบอดีตมันไม่ได้ นะคะค่าใช้จ่ายทิป บินมาที่หลังเนี่ยนะคะก็ค่อนข้างกุ้มใจสักหน่อยหนึ่งนะคะก็อาจทำไม่ค่อยได้จริงๆนะคะก็ ให้เป็นข้อคิด ว่าหากยังคิดว่าการทำการค้าคือหนึ่งเส้นทางของรายได้ที่มาหล่อเลี้ยงตัวเองครอบครัวนะคะและเป็นหนึ่งเส้นทางที่ทำให้เราเนี่ยมีเงินสดไหลเข้าเก็บสะสมเป็นทรัพย์สินสร้างความมั่นคง สิ่งหนึ่งที่จะต้องเร่งก่อนเลยก็คือว่าวิถีทางที่ถูกต้อง อย่างไร เช่นจดบริษัท จดแวตจ้างนักบัญชีทำถูกต้องเปิดบิลขายร้อยไปซื้อของที่มีบิลแวตถูกต้องเอาพนักงานทั้งหมดเข้าประกันสังคม อย่างไรมันไม่ได้ยาก โอเคไหมทุกท่านรู้อยู่แล้วว่าทำให้มันถูกต้อง300ท่านเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าอย่างไรเนี่ย นะมันพอที่จะเดาและทำไปได้แต่ประเด็นก็คือเมื่อไหร่ต่างหากความยากของ ในทีมที่ปรึกษาครูอัดเนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่รู้ว่าต้องทำอย่างไรโดยส่วนใหญ่รู้ โดยส่วนใหญ่พอรู้กับรู้เยอะเลยว่าต้องทำอย่างไร แต่ประเด็นที่มันติด เป็น point เลยเนี่ยคือเมื่อไหร่จะสักทีอันนี้จะยาก เช่นเนี่ยพี่จะทำถูกต้องเลยนะแต่ค่อยๆนะค่อยๆอะไรอย่างเงี้ยผ่านไป2ปีแล้วยังใส่รายได้เท่าเดิมยังก็ไม่ได้ถูกไหมคะเพราะยังไม่นับหนึ่งให้ทำถูกต้องนั่นเองนะดังนั้นเนี่ย63ความหนืดในการปิดงบยากแล้ว64รายได้ปีนี้ที่จะไปปิด65ครูอัดมั่นใจว่าหนืดยิ่งกว่านี้อีกคือผู้สอบจะเคร่งเครียดมากขึ้นกรมสรรพากรจะบี้มากขึ้น บริษัทบางบริษัทของครูอัดเพิ่งจดปี63ปลายปีเพิ่งจดนะคะสรรพากรเขาโทรมาถามว่างบบริษัทนี้สวัสดีค่ะคุณอัศมาหรือเปล่าคะโอเค จากสรรพากรพื้นที่นะคะเดาได้เลยโอเค เห็นมีบริษัทนี้ค่ะจดวันที่เท่านี้ในปี63อันนี้เป็นงบปิด ตรงกับปีปฏิทินไหมคะหรือเป็นงบค่อมปีปฏิทินคือนับให้ครบ12เดือนเขาบอกว่าปิดตรงปีกับปฏิทินค่ะแล้วตอนนี้อยู่ในช่วงของการยื่น e-filing กับภงด50ค่ะเป็นงบเปล่า เราเป็นนักบัญชีเราก็คุยได้ถูกไหมคะดังนั้นเนี่ยมันก็มีหลายอย่างคือสรรพากรไล่มาแล้วว่าบริษัทไหนที่เพิ่งจดปี63ไปเช็คซิว่าเขาจะส่งงบไหมไปเช็คซิพื้นที่นี้พื้นที่นี้พื้นที่นี้โอ้ไม่ธรรมดา อันนี้เรื่องจริง นะ พี่ยุ้ยป่ะ อ๋อไม่ใช่พี่ยุ้ยใช่ไหมคะโอเค ถ้าคิดเสียว่าพรุ่งนี้แม่จะมาเนี่ยจะรีบเลยจ้ะอันนี้ถูกต้องค่ะ <laughs> ตลกดีอ่ะโอเคนะคะเครียดจริงค่ะครูอัด เข้าใจค่ะ พอกัน ดังนั้นเนี่ยนะคะท่านไหนรู้สึกว่าโอเค ไอ้ที่ฟังมาเนี่ยกี่นาทีแล้วเนี่ยนะคะ25นาทีถ้ามีประโยชน์นะคะฝากกดหัวใจรัวๆนะคะพิมพ์คำว่าคิดถึงเหมือนเดิม <laughs> คิดถึงนะจ๊ะคิดถึงจังเลยก็ได้อะคิดถึงนะจ๊ะคิดถึงจังเลยก็ได้นะคะไม่ได้หายไปไหนนะคะยังคงอยู่เมืองไทยเหมือนเดิมยังไม่ได้แวบไปไหนเดี๋ยวรอฉีดวัคซีนให้ครบก่อนนะคะจะมีแวบไปต่างประเทศสักนิดหนึ่งนะคะดังนั้นเนี่ยก็เลยจะมาบอกว่า ทำอย่างไร กับจะเริ่มเมื่อไหร่เป็นสองคำถามที่คุณ นะคะหาคำตอบได้เพียงแค่ข้อแรกคือทำอย่างไร ทำอย่างไรถามนักบัญชีถามผู้สอบถามบริษัทที่ให้คำปรึกษาได้หรือแม้กระทั่งว่าเอาแฟ้มไปเนี่ยจัดการเอกสารไม่ถูกต้องนะคะถ้าไหนที่สนใจเดี๋ยวค่อยสั่งแฟ้มกันอีกทีหนึ่งนะคะ ไอ้ทำอย่างไรเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาแต่ทำเมื่อไหร่ คุณจะถามคนอื่นเนี่ยมันไม่ได้คำตอบหรอก คุณจะต้องถามในทีมของคุณเองว่าพร้อมหรือยังมันต้องค่อยๆปึบปับยื่นภาษีไปเนี่ยเป็นลมนะคนไม่เคยยื่นเดือนละหลักพันหลักหมื่นพอมาทำของจริงพาม ยื่นเป็นแสนเนี่ยเป็นลมนะบางอย่างเดือนที่แล้วเรายื่นแวตไป หลายแสนเลยพี่ส้ม 200,000อีกบริษัทนึงก็200,000 400,000ถ้าคุณได้ยื่นแวตเดือนละหลักแสนเนี่ยนะคะ <laughs> บัตรเครดิตคุณจะเต็มไวมากเลยนะคะบัตรเครดิตคุณที่เต็มไวมากเลยนะคะมัน บางเดือนนี้ครึ่งล้านบางเดือนเฉียดล้านนะคะก็ไม่ธรรมดาตัดบัตรเครดิตได้ค่ะแต่เราไม่ได้แต้มนะหลายสิ่ง ต้องค่อยๆมันเป็นศาสตร์และศิลป์ เพราะสุดท้ายการแก้ไขปัญหาบัญชีภาษีเราเอาความรู้เข้าไปงัด เรารู้แล้ว เราจะทำเมื่อไหร่ดีล่ะมันเป็นคำถามที่ตัวเจ้าของต้องตัดสินใจ แล้วถ้าเรายังขายสินค้าชิ้นเนี้ย มันไม่ได้หรอก ถ้าเรามีต้นทุนมากขึ้นนำเข้าถูกต้องซื้อแบบบิล VAT โอ้โหถ้าเป็นแบบนั้นอะราคาซื้อเท่าราคาขายเลย ถ้ายังขายใน Shopee เหมือนเดิม ยิ่งวนไปกันใหญ่เครียดไปกันใหญ่ หลายครั้งต้องนำวิชาอื่นมาแก้ไขโมเดลธุรกิจจริงๆนะคะ เปลี่ยนสินค้าเปลี่ยนรูปแบบขายเพิ่ม ขายผสม ขายหลายอย่าง ดังนั้นเนี่ยเป็นกำลังใจให้นะคะ อย่างที่บอกว่าทำอย่างไรมันไม่ได้ยาก ส่วนท่านไหนที่สนใจคู่มือสำหรับการแก้ไขและการวางระบบ สมมติในวันนี้อะ อยากจัดการค่าใช้จ่าย นะคะ ก็มีเซตคู่มือที่ชื่อว่าการจัดการค่าใช้จ่ายนะคะ ตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นถึงสิ้นเดือน นะคะ ก็ลองสามารถติดต่อ inbox แฟนเพจบัญชีอย่างง่ายได้ อย่างที่บอกไปว่าเรื่องนี้มันไม่ยาก ประเด็นมันคือเราจะเริ่มเมื่อไหร่ แล้วเรายังคงทำต่อเนื่องหรือไม่ ก็ ฝากด้วยนะคะ มีคนบอกว่า <coughs> ไม่ได้มานานเลยครูอัดหน้าเรียวขึ้นจริงหรือเปล่า หน้าเรียวขึ้นรอบนี้ แต่รอบไม่เหมือนกันนะคุณพี่นะบางรอบเนี่ยเราก็ต้องฝากหมอนะรอบนี้เราไม่ได้ไปหาหมอเลยนะคะเนื่องจากโควิด อันนี้น้ำหนักลง6โลนะคะ น้ำหนักลงเอง6โลนะคะแล้วก็เลยเรียวเองเลยโอเคนะคะ ฝากไว้เท่านี้สำหรับวันนี้นะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะคะก็อยู่ที่นี่ที่เดิมกับแฟนเพจบัญชีง่าย ฝากกดไลค์กดแชร์เอาไว้สักนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรามองเห็นกันน้อยลงนั่นเองนะคะ มีอะไรตรงไหนฝากเข้ามาใน inbox แฟนเพจบัญชีง่ายได้ สนใจในคู่มือนะคะ หรือว่าที่ปรึกษาอย่างไรเนี่ยก็ฝากใน inbox แฟนเพจบัญชีอย่างง่ายได้เหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ